อะไรที่ฉุดรั้งคุณให้ห่างไกลจากความรวย แน่นอนค่ะ ทุกวันนี้คุณคิดอะไรอยู่คะ คุณเจออะไรอยู่คะ ปัญหาในชีวิตใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่คุณคนเดียวนะ ที่เจอกับปัญหาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ความคิดของคุณนี่ไงคะ ที่มันฉุดรั้งคุณ เพราะว่าคุณมัวแต่คิดแต่เรื่องในอดีต คิดถึงแต่ความล้มเหลวในอดีตไงคะ คุณคิดวนคิดซ้ำคิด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  คิดแต่เรื่องที่มันไม่สร้างสรรค์ค่ะ คุณคิดถึงแต่ ฉันทำนั่นก็ไม่ประสบความสำเร็จ ฉันไปทำนี่ก็ยิ่งล้มเหลว ฉันไปทำไอ้นู่น โอ้ยเจอแต่ปัญหา สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้คุณเกิดความกลัวอยู่ในตอนนี้ คุณคิดว่าจริงไหมคะ ถ้าคิดว่าจริง พิมพ์จริงใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าหากคุณ อยากจะเดินทางให้ไปใกล้กับความรวยแล้วล่ะก็ เลิกคิดลบค่ะ เลิกคิดสิ่งที่ เคยล้มเหลวมาในอดีต เพราะว่า คนทุกคนเจอมาหมดแล้วค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จเขาก็เคยเจอความล้มเหลว แต่เขาไม่ไปดำดิ่งอยู่กับสิ่งที่ทำให้เขาล้มเหลวไงคะ ในทุกๆครั้งที่คุณล้ม ขอให้คุณรีบลุกค่ะ ลุกขึ้นมา หากแม้ว่าใจคุณมันยังไม่เข้มแข็ง ไม่เต็มร้อย แต่ คุณค่อยๆปรับค่ะ ค่อยๆเติมพลังใจให้กับตัวเอง คุณค่อยๆเริ่ม แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณลุกขึ้นมา ยืนให้คนอื่นเขาดู สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของคุณใหม่ สร้างสิ่งที่มันเป็นไปได้ให้กับชีวิตคุณแล้วก็ ทุกคนเขาจะยอมรับคุณในวันที่คุณประสบความสำเร็จหรอกค่ะ เพราะคนในโลกนี้ เขาไม่จำหรอกว่าคุณเคยพูดอะไรไว้ แต่เขาจะมาจดจำในสิ่งที่คุณ ประกาศให้โลกรู้ค่ะ ว่าคุณประสบความสำเร็จอย่างไร นั่นล่ะค่ะ คือสิ่งที่เขาจะค้นหาคุณ ว่าคุณคิดอย่างไร คุณเริ่มทำอะไร แต่เขาไม่เคยจดจำสิ่งที่คุณเคยล้มเหลวหรอกค่ะ เพราะเขาจะดูวันที่คุณประสบความสำเร็จเท่านั้น เพียงแค่คุณ ลุกขึ้นมานะคะ หากวันนี้ใครที่จะเจอปัญหาอะไรอยู่ นุ้ยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ลุกขึ้นมาก้าวค่ะ หากแม้ว่าโลกภายนอกของเรา จะเจ็บปวด จะเจออะไรที่มันแย่แย่ก็ตาม แต่ขอให้โลกภายในของคุณค่ะ ยิ้มนะคะ สู้ค่ะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ จากครูพี่นุ้ยOnlineMediaExpert บ๊ายบาย